สวัสดีครับ FC และอันการประดิษฐ์ทุกท่านนะครับ มาคุยกันมาคุยกัน ไปโหวตกันหรือยังไปโหวตกันหรือยังแม่ๆนะครับ ไปเลย ไปโหวตเลยนะครับ ไปช่วยกันโหวตนะครับ ไปช่วยกันโหวตไปช่วยกันเชียร์นะครับ ไปช่วยกันเชียร์คะแนนมันจะเป็นยังไง เราไม่ต้องไปดูนะครับ เราโหวตไปทำหน้าที่ของเรานะครับ ส่งเสริมลูกของเรานะครับ ส่งเสริมลูกหลานของเรา เราชอบแล้วเรารักแล้วเราไปทำหน้าที่ของเรานะครับ แม่ๆอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับลุงเหล็กขอฝากไว้ด้วยนะครับลุงเหล็กขอฝากไว้ด้วย เช้ามาก็กดให้สักหน่อยหนึ่งนะครับ กดให้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็มันเป็นอะไรที่ว่า และเราก็สุขใจด้วย เราก็ภูมิใจด้วยหนึ่งในคะแนนนั้น มันก็เป็นของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ความสุขนะครับ ความสุขของเรา เราไปกดให้ซะนะครับ แล้วก็พูดถึง FC นะครับ ที่มีข่าวกันเนี่ย โอ้โหหลายๆ คนหลายๆ ช่องนะครับ save คุณเปานะครับ save น้องเปา เปาวลี แล้วก็ออกมาพูดกันโอ้โหนี่ก็คือบทเรียนนี่ก็คือบทเรียนนะครับ เราจะรักใครชอบใครไม่มีใครเขาว่า ไม่มีใครเขาห้ามนะครับ ไม่มีใครเขาห้าม แต่ <coughs> เรารักแล้ว <coughs> เราต้องมีน้ำใจด้วย เราต้องมีน้ำใจด้วยนะครับ เราไม่ชอบ เราก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์เราก็ไม่ต้องไปดูนะครับ เราชอบใครเราก็ไปดูคนนั้น เราไปคอมเมนต์ให้คนนั้น แต่เราจะไปแซะไปว่าไปพูดไปจาอะไรไม่ดี ถ้าเขาแคปมาแล้ว แล้วเขาก็มาพูดกันต่อๆไป มันจะทำให้ตัวท่านนั่นแหละ ในสายตาของคนอื่น มองดูไม่ดี ท่านเป็น FC ใคร แล้วเขาก็จะไล่ไปดู แล้วศิลปินคนนี้เป็นใครอะไรเป็นใคร แล้วเขาก็จะเอามาพูดมาจากัน แล้วถ้ามันบ่อยๆ ครั้งเข้านะครับ บ่อยๆ ครั้งเข้า ศิลปินเองเขาก็จะเอื่อมละอา ไม่อยากจะร่วมงานด้วยนะครับ เขากลัว FC ของศิลปินท่านนี้ ไปพาดพิงถึงเขานะครับศิลปินจริงๆอ่ะเขารักกันนับถือกันนะครับ ใครก่อนใครหลังใครรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ เขาจะรักใครเจอกัน เขาจะทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสยกมือเคารพหวัดดีกันนะครับเคารพนบนอบ <coughs> มันเป็นอะไรที่ว่า <coughs> มันเป็นประเพณีแล้ว มันเป็นประเพณีแล้วนะครับที่ว่ารุ่นน้องเจอรุ่นพี่ก็ทักทายรุ่นพี่ยกมือหวัดดีอะไรมันเป็นอะไรที่ว่า ศิลปินเองน่ะ เขาก็รักใคร่กลมเกลียวกันแต่ FC อ่ะคือเราเป็นรากฐานเราเป็นปิยมิตรนะครับเชิดชู นะครับให้ศิลปินของเราไปอยู่บนยอด ปิยมิตร นะครับถ้ามีจุดไหน ที่มัน ไม่ค่อยดีไม่ค่อยงามก็ช่วยกันบอกกันนะครับเดี๋ยวปิยมิตรมันจะพังทลายลงมานะครับศิลปินของท่านมันจะเป็น ร่วงหล่นลงมานะครับจะอยู่ได้ไม่นานพูดง่ายๆจะอยู่ได้ไม่นาน นะครับเราต้องมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับเราไม่ชอบเขาเราก็ไม่ต้องไปดู หรือว่าศิลปินมาร่วมงาน กับศิลปินในดวงใจของท่าน นะครับ ศิลปินท่านนั้นก็ พูดจาหยอกล้อแม่แม่หัวเราะ ต่อกระซิกกันหัวเราะกันคืนกันทั้งงาน ท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องหัวเราะท่านก็ยืนเฉยของท่านไปก็ได้นะครับไม่มีใครเขาว่าไม่มีใครเขาว่านะครับ เขาหัวเราะกันทั้งงานท่านไม่หัวเราะท่านไม่ชอบ ก็ไม่มีใครเขาว่านะครับ <coughs> บางคนเขาเปิดใจได้ ท่านชอบใครศิลปินของท่านมาแสดงแล้วมีศิลปินท่านอื่นมาร่วมงานด้วยนะครับเขาก็ตบมือเขาก็ สนุกสนานร่วมด้วยนั่นคือการมีน้ำใจคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันก็แล้วกันนะครับทั้ง FC ทั้งอะไรเขาก็จะมองดูดีอ่ะ มองดูดีเขาต้อนรับได้เสมอไม่ว่าศิลปินท่านไหนมานะครับมาแจมมาร่วมแจมร่วมอะไรมันทำให้เราเพลิดเพลินไปยืดต่อไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราดูเสร็จแล้วก็กลับบ้านศิลปินในดวงใจคนอื่นมาท่านไม่ดูก็ไม่มีใครเขาว่านะครับ หรือว่าศิลปินมาขึ้นก่อนขึ้นหลังอะไรนี่เราก็จะไปว่าเขานะครับถ้าไม่มีคนพูดกันบ่อยๆเข้า นะครับบ่อยๆเข้าก็ จะพาให้ FC ทุกคนก็หันมามองดูศิลปินที่ท่านชื่นชอบมันไม่ดีว่าไม่มีใครดูแลทีมงาน ของศิลปินท่านนั้นไม่มาลงมาดูแลหรืออะไรนะครับ การคอมเมนต์ หลายๆช่อง นะครับคอมเมนต์ไม่ดีเขาฟ้องร้องกันเยอะแยะนะครับผมจะบอกให้นะครับแต่คนไทยนะเขาให้อภัยกันได้ นะครับ ผิดแล้วก็รู้ว่าผิดนะครับเขาก่อนที่เขาจะให้อภัยผมก็ขอบอกก่อนนะ <coughs> เราก็ต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของเขาด้วย เขาจะให้อภัยเราเนี่ย เขาก็ต้องพูดก่อน พูดก่อนนะครับ พูดก่อนอะไรก่อนว่าการคอมเมนต์แบบนี้มันไม่ดีเราเป็น FC เราต้องมีน้ำใจ นะครับ จะไปคอมเมนต์ พูดจาให้ศิลปินนั่นอื่นมอง ไอ้สายตาของคนอื่นมองดูไม่ดีว่าท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ท่านก็เอาไว้ในใจนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ว่า บทเรียน ก็ ถ้ามันเป็นหลายๆครั้งเข้านะครับเขาก็จะมองดูไม่ดีมองดูไม่ดีนะครับอันนี้ก็ขอบอกไปด้วยนะครับ โอเค นะครับวันนี้ นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้อย่าลืมนะครับแม่ๆลุงเหล็ก บอกว่าให้รีบไปกดซะนะครับไปกดซะนะครับ <coughs> ไปทำหน้าที่ของเราเรารักลูกเราเรามีความสุขเราได้ทำแล้วเรามีความสุขอย่างลุงเหล็กเนี่ยมีความสุขมากเลย เช้ามาก็กดโหวตเลยนะครับเรามีความสุขหนึ่งในผลหนึ่งในคะแนนที่เขาได้ก็คือเรานะครับเขาจะได้ รางวัลไม่ได้รางวัล เรายังไม่รู้แต่เราภูมิใจแล้วเราภูมิใจแล้วเรามีความสุขแล้วการที่เช้ามานี่เรากดให้แล้วนะครับเรามีความสุขแล้วอันนี้อันดับแรกเลย ลุงเหล็กจะบอกเลยมีความสุขเลยเช้ามานี่ตื่นมาอาบน้ำท่านี่หรือว่าบางคนที่ยังไม่ทันได้อาบน้ำเลยรีบกดแล้วนะครับเข้ามาดูรีบกดแล้วนี่คือความสุขของเราจริงๆนะที่เราได้ทำให้ลูกเรานะครับนี่ทำให้ลูกเรานะครับทำให้ลูกให้หลานเราเรามีความสุขนะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ